สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเซตมาจัดเซตให้นะคะวันนี้พามาดูผักสวยๆด้วยนะคะอันนี้ปลูกผักไว้กินนะคะ แต่ขมมากเลยค่ะอันนี้ผักสลัดนะคะ มันอากาศร้อนด้วยค่ะ มันเลยยืดไม่ค่อยเป็นพุ่มนะคะ มันก็เริ่มแก่แล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้หนูมีเซตนะคะ เซตลูกไม้จัดเซตมาให้นะคะ วันนี้พามาดูอยู่ในสวนก่อนนะคะ ก็มีเซตหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทสี่ต้นนะคะ แบบโอนนะคะ ปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ก็แต่หนูคิดไปเอาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแบบโอนปลายทางสองร้อยแล้วกันนะคะ ใครสนใจเซตไหนสามารถสั่งได้เลยนะคะ อ่า ลูกไม้นะคะ ลูกไม้จะไม่มีสำรองนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนต้นได้นะคะ ลูกไม้ในหนึ่งเซตนะคะ เพราะว่าลูกไม้เขาจะเป็นอ่าบางทีมันไม่เหมือนกันนะคะ มาจากไม้เมล็ดนะคะ มีทั้งลูกไม้เมล็ดและไม้ผ่านะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกอเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ใครสนใจเซตไหนก็โทรมาได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าอ๋อมีไลน์มีปัญหาอยู่นะคะ ตอนนี้คือพี่ๆทักมาแล้วว่าหนูไม่ได้อ่านอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูอ่านไลน์ตลอดเลยนะคะ ถ้าเกินประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแสดงว่ามันไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆทักมาเยอะเลย แต่ข้อความไม่ขึ้นที่หนูนะคะ หนูเลยไม่ได้ตอบต้องขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าใครแบบทักมาแล้วแล้วหนูไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบ ต้องขอโทษจริงๆ แล้วก็พี่ๆโทรมาได้เลยนะคะ หรือว่าทักเฟซสานิตบุญคุ้มก็ได้นะคะ ถ้ามี เฟซบุ๊ก นะคะ หรือว่าเดี๋ยววันนี้หนูจะแปะไลน์อีกอันนึงให้นะคะ ถ้ายังไงก็ลองทักมาก่อนได้นะคะ ถ้าแบบว่า แต่ถ้าอย่างลงคลิปลูกไม้นะคะ หนูก็จะนั่ง หนูจะเช็คคอยเช็คโทรศัพท์อยู่นะคะ ถ้าสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ แต่ถ้าไม่ได้อ่านแบบนานเกินไปนะคะ โทรมาก็ได้นะคะ บอกว่า เอ๊ะทำไมไม่อ่านอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่าเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งจะเป็นมีใบไผ่สีอันนี้ติดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีหวานๆหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เอ๊ะมันจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ สีเข้มๆหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็มีสีหวานๆอีกหนึ่งต้นนะคะ มีลูกติดด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเหลือบๆนะคะ เซตที่หนึ่งค่ะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สองอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ มันจะกัดสีอีกนะคะ ลูกไม้พวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มมาแล้วนะคะ สีเริ่มมาแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ มีลูกไม้สีหวานๆนะคะ เป็นสองต้นในหนึ่งกระถางเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอค่ะ ทรงใบนะคะ สวยมากเลย อันนี้น่าจะกัดลายนะคะ ทรงใบเขาจะคล้ายๆพวกอ่าสุรเสนสุโขทัยอะไรพวกนี้นะคะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ หนูจำไม่ได้ว่าพ่อแม่มาจากอะไรนะคะ เพราะว่าหนูเพาะรวมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาไปลุ้นสีลุ้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มแบบว่าเรื่อยๆมาแล้วนะคะ แล้วก็มีสุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ เซตที่สองค่ะ ต่อไปเซตที่สามนะคะเซตที่สามนี่ค่ะ มีเข้มๆหนึ่งต้นนะคะในเข้มๆมีสีหวานด้วยหนึ่งต้นค่ะ นี่ค่ะกระถางสี่นิ้วทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีสีขาวต้นคู่นะคะขาวเปิดๆตรงหูใบด้วยนะคะนี่ค่ะสีแดงหนึ่งต้นนะคะแดงออกน้ำตาลนะคะสุนทรภู่หนึ่งต้นเซตที่สามค่ะต่อไปเซตที่สี่นะคะมีสีนี้ค่ะ อ่าแดงอมน้ำตาลเปิดเปิดเขียวหนึ่งต้นนะคะแล้วก็มี หยดเลือดนางพิมพ์หนึ่งต้นนะคะแล้วก็มีโอ้โหอันนี้สวยนะคะ เนี่ยทรงใบสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ หนูว่าน่าจะกัดสีอีกนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นกอเลยนะคะแล้วก็มีสีอย่างนี้หนึ่งต้นค่ะเซตที่สี่ค่ะ ต่อไปเซตที่ห้าเลยนะคะเซตที่ห้าจะมีจอมทัพหนึ่งต้นนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้สวยนะคะเขาจะเป็นแบบใบเปิดเปิดนะคะเนี่ยค่ะเปิดเปิดไอเปิดเปิดมาแล้วนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะลูกไม้นะคะเม็ดชมพูแบบนี้ค่ะอันนี้จะมีหูสีนี้แจ่มมากนะคะแล้วก็มีแถมมีใบไผ่ติดมาด้วยนะคะให้ไปหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะเซตที่ห้าค่ะไปเซตที่หกนะคะเซตที่หกเดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้จะเป็นสีขาวเขียวนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะออกขาวๆอมเขียวนิดนึงนะคะนี่ค่ะแต่ว่ามันไม่ หนูขอเรียกว่าสีขาวแล้วกันค่ะถ้าเขียวมันจะเขียวแบบนี้นะคะนี่ค่ะขาวเปิดๆนะคะแล้วก็หูอันนี้สวยนะคะ นี่ชมพูเปิดๆนะคะลูกติดด้วยนะคะส่วนใหญ่เขาจะมีแบบหลายต้นในหนึ่งกระถางนะคะดูดูต้นนี้สิคะ เขียวจุดชมพูนะคะ แต่ลูกเต็มไปหมดนะคะเนี่ยค่ะถ้าใครเอาไปปลูกเป็นกอจะสวยมากเลยนะคะ นี่แล้วก็มีสุนทรภู่หนึ่งต้นค่ะเซตที่หกค่ะ เซตที่เจ็ดนะคะมีนี่ค่ะลูกไม้สีเข้มหนึ่งต้นนะคะอันนี้ นี่ค่ะสวยนะคะอันนี้น่าจะแบบกัดสีไปเรื่อยๆนะคะลูกไม้คือเราจะได้ลุ้นนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าตอนโตจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าเขามาจากไม้เมล็ด นี่ค่ะ นี่นะคะบางต้นก็สวยเลยนะคะ นี่แปลกด้วยนะคะไม่เหมือนใครลูกไม้นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเซตที่เจ็ดนะคะอุ้ยอันนี้ใบสวยค่ะ นี่ค่ะ อ๋อเป็นใบไผ่ใบหอกนะคะมีใบไผ่ใบหอกติดไปด้วยนะคะเซตที่เจ็ดค่ะต่อไปเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดจะมีลูกไม้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะคล้ายๆนางเลไลค่ะแต่เป็นลูกไม้นะคะขอบสวยมากนะคะแล้วก็มีหูอันนี้แจ่มมากค่ะเซตที่แปดนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นลูกไม้กัดสีค่ะฟอร์มกอแล้วก็มีไก่ตัวงามหนึ่งต้นนะคะ เซตที่แปดค่ะเซตที่เก้านะคะอันนี้คือสีครบมากเลยค่ะ มีสีนี่ค่ะสีเข้มๆหนึ่งต้นนะคะลูกไม้สีชมพูหวานเปิดขาวนะคะหนึ่งต้นเลยสวยมากแล้วก็อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ สีแดงเขียวนะคะมีกัดสีด้วยโอ้โหลูกคือเต็มมากนะคะ อันนี้ก็ลูกเต็มมากค่ะนี่ค่ะ เป็นไม้กัดสีนะคะเป็นลูกไม้กัดสีลูกเป็นกระจุกเลยนะคะเซตที่เก้าค่ะต่อไปเซตที่สิบนะคะเซตที่สิบก็จะมีนี่ค่ะบอนเก่าหนึ่งต้นนะคะเป็นบอนเก่า เอามาไปให้ด้วยนะคะ คุ้มยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ เดี๋ยวหนูจับตัวนี้ให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีลูกไม้สีนี้ค่ะ เดี๋ยวจะกัดสีนะคะ หนูว่าน่าจะกัดสี อันนี้ก็สวยค่ะ ใบทรงใบถ้าใครชอบทรงใบแบบนี้นะคะ ใบสวยใบออกยาวๆนะคะ หนูเคยเก็บไว้กัดสีด้วยนะคะ ก็พี่ๆลองไปลุ้นดูนะคะ ว่าจะกัดหรือเปล่าต้นนี้ แต่ว่าแต่ว่าแค่ทรงใบก็สวยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทรงใบยาวๆนะคะ นี่อันนี้มีเปิดเปิดเส้นชมพูนะคะ แต่อันนี้จะมีตำหนิตรงนี้ใบมันขาดนิดนึงนะคะ หนูทำมัน ใบมันนะค่ะ เอาไปทับกันคราวนี้มันก็พับอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ไม่มีผลอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทิ้งใบแล้วนะคะ ใบนี้ แล้วก็มีบอนกาบหนึ่งต้นนะคะ กาบเขียว อ่าเขียวแดงนะคะ เขียวแดงเปิดๆนะคะ เซตที่สิบค่ะ นี่เซตที่สิบเอ็ดนี่ค่ะ ที่เส้นชมพูนะคะ อันนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นี่นี่หนูให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในนะคะ นี่เริ่มกัดมาแล้วนะคะ ต้นนี้น่าลุ้นมากสวยมากค่ะ แบบเส้นเขาแจ่มนะคะ แถมต้นนี้มันจะมีใบไผ่อยู่โคนๆด้วยนะคะ ก็บางทีหนูอาจจะบอกไม่ได้ทุกต้นนะคะ บอกไม่หมด อันนี้ถอนยาทิ้งก่อนค่ะ เอาอันนี้สีดำเลยนะคะ สีออกเข้มๆนะคะ มีลูกติดสุนทรภู่นะคะ แล้วก็ อันนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ เซตสิบเอ็ดนะคะ เซตนี้นี่หนึ่งกระถางมีลูกติดอีกเหมือนกันนะคะ ใช่ลูกไหมนะคะ ใช่ใช่โอเคค่ะ เซตสิบเอ็ดค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาททุกเซตนะคะ ถ้าปลายทางเซตละสองร้อยบาทค่ะ ราคาแบ่งปันมากมากเลยนะคะ ลูกไม้ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปนานนะคะ นี่ค่ะ ก็มาจัดให้แล้วนะคะ วันนี้ใครสนใจเซตไหน รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้ได้เซตที่ถูกใจนะคะ นี่อันนี้โอ้โหสวยนะคะเนี่ย ดูเม็ดแล้วก็ฟอร์มกอนะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวใบเหลืองๆนี้หนูจะแต่งให้ทีนะคะ เนี่ยค่ะ จะดึงออกให้ก่อนส่งนะคะ หนึ่งต้นนะคะ นี่สีเข้มๆ อันนี้เริ่มกัดสีแล้วค่ะ นี่เริ่มมีส้มๆหัวใบด้วยนะคะ อันนี้มีเข้มๆด้วย แล้วก็มีสีชมพูชมพูด้วยนะคะ สีอันนี้จะคล้ายพวกพรมคีรีตอนเด็กเลยนะคะ สวยมากเลย เซตที่สิบสองค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เซตที่สิบสามเลยค่ะ ต่อเลยค่ะอุ้ยอันนี้สวยนะคะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นแบบผสมมาจากบอนเก่านะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยค่ะ ลองไปลุ้นดูนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกไม้นี่ค่ะ สวยมาก โอ้โห ฟอร์มกออันนี้คือสวยมากคุ้มนะคะ มีสีหวาน สีขาวตัดกันอยู่เนี่ยค่ะ ในหนึ่งกระถางนะคะ ก็มีนี่ค่ะ ลูกไม้จุดแดงแบบนี้นะคะ จุดขาวค่ะ จุดขาว อันนี้เซตที่สิบสามค่ะ เซตที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ก็จะมีสีหวานเนี่ยค่ะใบ ใบไทยนะคะหนึ่งต้น แล้วก็มีการาชาวดีหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะ แถมมีใบไผ่ด้วย มีใบไทยด้วยโคนๆนะคะ แต่ยังไม่โตมากนะคะ นี่แล้วก็สีนี้ค่ะสวยมาก มีลูกติดนะคะ เซตที่สิบสี่ค่ะ เซตนี้คุ้มมากค่ะ เซตที่สิบห้าค่ะ จะมีบอนเก่าหนึ่งต้นนะคะ แดงกอใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีสีขาวก้านเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนจะเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้คือสีเขาจะหนูบอกอธิบายไม่ถูกเขาจะออกแบบน้ำตาลอมเขียวนะคะสวยนะคะมันจะเป็นไม้แบบเหลือบๆนะคะหนูก็ไม่รู้ว่าตอนโตจะกัดอีกหรือเปล่าลองมาไปลุ้นดูนะคะก็มีสีแบบออกชมพูบานเย็นแบบนี้นะคะเซตที่สิบห้าค่ะ นี่ค่ะเซตที่สิบหกนะคะสิบหกหูอันนี้ใบมีใบแบบที่หนูบอกใบยาวคล้ายๆเมื่อกี้นะคะมีตำหนินิดนึงนะคะมันโดนทับใบตอนวางกระถางนะคะก็ใบไผ่นะคะหนึ่งโอ้โหกอนี้ก็คุ้มแล้วนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็มีนี่ค่ะลูกไม้กัดสีนะคะเนี่ยค่ะคือถ้ากัดสีอ่ะเขาจะเปิดใบมาเรื่อยๆนะคะแบบว่าบางทีมันยังโตไม่ได้อายุนะคะก็ยังมองไม่เห็นนะคะ นี่อันนี้ฟอร์มกอเลยนะคะมีหลายแบบหลายต้นอยู่ในหนึ่งกระถางนะคะอันนี้หงเหินหนึ่งต้นนะคะเซตที่สิบหกค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นลูกไม้สวยมากนะคะนี่หนึ่งต้นเอาหลบไปก่อนค่ะใบใหญ่นะคะ อันนี้นะคะเหมือนจะเริ่มกัดแล้วเริ่มแบบออกสีแดงมาแล้วนะคะมันจะใบคล้ายๆที่เซตก่อนๆที่หนูให้ดูเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นลูกไม้ชุดเดียวกันค่ะนะคะนี่สวยนะคะเริ่มเปิดใบมาแล้วนะคะ ใครชอบแบบสายลุ้นนะคะลูกไม้ไม่เหมือนใครนะคะแบบว่าเรามีต้นเดียวในโลกนะคะว่าลูกไม้นี่ค่ะอันนี้ก็มีลูกติดนะคะ นี่ เซตสิบเจ็ดนะคะเซตสิบเจ็ด เซตสิบแปดพิเศษมีหนุมานออกศึกไปหนึ่งต้นนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะ โอ้สีแบบสวยมากนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นใบไผ่กับลูกไม้จุดสีชมพูแบบนี้ค่ะหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะคะสองต้นบางทีสองสามต้นเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวถอนหญ้าออกหนึ่งต้นก่อน หญ้าแบบนี้นะคะชอบมาขึ้นในกระถางที่มันมากระดินนะคะ ก็ทิ้งไปนะคะนี่แล้วก็มีต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ สะดือดำเลยนะคะอันนี้มันจะออกกัดเปิดๆแล้วนะคะเนี่ยค่ะเป็นไม้กัดสีแน่นอนเลยนะคะต้นนี้ สวยนะคะเนี่ยค่ะหนูว่าต้องเป็นไม้กัดสีแน่นอนเลย ก็พี่ๆเอาไปลุ้นดูอีกทีนะคะว่าใช่หรือเปล่านะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าโตเป็นยังไงนะคะบางทีหนูก็ เดาไม่ถูกนะคะก็ลองลองไปเลี้ยงก่อนได้นะคะอันนี้เซตสิบแปดค่ะ เพราะว่าบางทีตอนเด็กนะคะหนูเคยให้ดูเขียวมากเลยนะคะ โตมาอย่างสวยเลยค่ะแบบว่าหนูก็ลองเก็บไว้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบอนออกสีม่วงๆนะคะหนึ่งต้นนะคะ นี่เม็ดชมพูค่ะอันนี้ฟอร์มกอเลยค่ะ กอนี้นะคะ เนี่ยไม้กาสีมันจะมีเสน่ห์ตรงนี้นะคะตอนเด็กเนี่ยค่ะจะเป็นเขียวจุดแดงเฉยๆเริ่มมีพื้นแดงมาผสมนะคะเนี่ยค่ะ ลูกไม้นะคะลูกไม้มันจะมีเสน่ห์มากเลยนะคะแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันอันนี้เซตที่สิบเก้าค่ะเซตที่ยี่สิบจะมีหงเหินหนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวหงเหินลบก่อนนี้ค่ะ นี่นะคะแล้วก็มีอันนี้ค่ะฟอร์มกอเลยแอบติดด่างด้วยนะคะอันนี้ หนึ่งต้นเปิดเปิดหนึ่งต้นค่ะ มีลูกติดด้วยนะคะ แล้วก็สีออกอย่างเงี้ยค่ะ กระดูกชัดนะคะ อีกหนึ่งต้นมีลูกติด น่าจะมีลูกติดนะคะ ตัวนี้ ใบยังเล็กอยู่ค่ะ ใบล่างเขานะคะ เลยมองไม่ค่อยรู้ อันนี้เซตที่ยี่สิบค่ะ ไปเซตที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดนี่มีสีเข้มๆหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มี โอ้โห อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ กี่ต้น น่าจะสองต้นนะคะ นี่ค่ะ สองสีเลยนะคะ ในหนึ่งกระถาง โอ้โห ฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวใบเหลืองออกก่อน นี่นะคะ ฟอร์มกอเลย แล้วก็เป็นไม้กาสีนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมาแล้วสี สีออกแดงมาแล้วนะคะ ถ้าแดงแบบนี้ค่ะ มันออกแดงชมพูสวยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีบอนกาบหนึ่งต้น นี่นะคะ เด็ดใบล่างทิ้งนะคะ แต่งใบนะคะ พี่ๆเลี้ยงก็บางทีต้องเด็ดใบล่างทิ้งด้วยนะคะ ถ้ามันเหลืองแล้วอะไรเนี่ยค่ะ ช่วยเขาดึงนิดนึงนะคะ เพราะว่าใบเนี่ยค่ะ พอตกไปในน้ำมันจะทำให้น้ำเน่านะคะ เซตที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เซตที่ยี่สิบสอง โอ้โห กอแค่กอนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปิดมากแล้วก็ดูหลายต้นมากนะคะ ในหนึ่งกระถาง แยกก็ได้หรือปลูกฟอร์มกอก็สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ดูลูกนะคะ หนูรวมใบให้ดู สิบสอง มีกุมภกันหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มีอันนี้หนึ่งต้นค่ะ เซตที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปเซตที่ยี่สิบสาม เดี๋ยวหมุนหน่อยนะคะ พอดีมันเริ่มมืดๆนะคะ อันนี้สีชมพูเปิดๆค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีฟอร์มกออีกแล้วค่ะ เป็นไม้กัดสีฟอร์มกอนี่นะคะ นี่นะคะ โตหนูก็ไม่รู้จะสีอะไรนะคะ เขายังไม่ออกสีนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มีหยดเลือดนางพิมพ์หนึ่งต้นค่ะ แล้วก็มี อันนี้ก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะเปิดๆด้วย โตเดี๋ยวเขาจะน่าจะกัดสีเพิ่มอีกนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ เซตที่ยี่สิบสามค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ เซตที่ยี่สิบสี่นะคะ มีหยดเลือดนางพิมพ์หนึ่งต้นสูงมากนะคะ นี่มัดประคองใบไว้เลยนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ เพราะว่ามันใหญ่เกินกระถางสีแล้ว แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อ่า บอนเก่าหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อันนี้สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ กระดูกชมพูเปิดๆนะคะ นี่สวยมากเลย แล้วก็มีนี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะ นี่ ดูนะคะ เริ่มเหมือนจะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะ เป็นต้นคู่นะคะ อันนี้เซตที่ยี่สิบสี่ค่ะ เซตที่ยี่สิบห้านะคะ มีพะไวหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอามาใส่ให้พิเศษนะคะ จะไม่มีสำรองนะคะ พวกไม้มีชื่อนะคะ นี่ค่ะ บางต้น บางเซตก็จะมี บางเซตก็จะไม่มีนะคะ นี่ค่ะ แต่ใครสนใจเซตไหนก็จดไว้ได้เลย อันนี้สวยนะคะ สีเข้มนะคะ เป็นฟอร์มกอเหมือนกันค่ะ เซตที่ยี่สิบห้าค่ะ อันนี้แอบเหมือนจะเป็นใบไผ่นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะคะ ว่าเป็นใบแบบไหนนะคะ พี่ๆกระถางนี้ แต่แมทไม้ใบสวยนะคะ ทรงใบมันเหมือนบอนเก่าเลยนะคะ ก็อันนี้ โอ้โห อันนี้ดูต้นนี้สวยมาก นี่ค่ะ ไม้กัดสีนะคะ เซตที่ยี่สิบห้าค่ะ เซตที่ยี่สิบหกนะคะ มีต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ จุดขาวเปิดๆนะคะหนึ่งต้น แล้วก็มีสีอันนี้ค่ะ สีหวานๆก็มีด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกอนะคะ แล้วก็มีใบหอกไปหนึ่งต้นนะคะเนี่ยเป็นกอเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เซตที่ยี่สิบหก เซตที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดโอ้โห สีสวย อันนี้เหมือนจะติดด่างด้วยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งต้นนะคะโอ้โหกอเลยค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะหนึ่งต้น นี่ อันนี้ก็แอบแบบเปิดๆแอบติดด่างนิดๆตรงหัวใบด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกอเหมือนกัน มีไก่ราชาวดีกัดสีแล้วหนึ่งต้นนะคะ กัดสีสวยๆเลยนะคะ เซตที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปเซตสุดท้ายเลยนะคะ จะมืดแล้วนะคะ <laughs> เซตสุดท้าย อ้าว หมาเรียกนะคะ จะเข้ามุ้งแล้วค่ะ หมาหนูนอนสุ่มนะคะ นอนมุ้ง อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ อันนี้หนูชอบกอนี้นะคะ นี่ค่ะกัดสีแล้วนะคะ สวยนะคะอันนี้เป็นกอเลย แล้วก็มีสีหวานหวาน โอ้เขาเป็นสองต้นนี่นะ ถึงว่าทำไมสีไม่เหมือนกันนะคะ สองสามต้นเลย นะคะ สองต้นนะคะ ตีว่าสองต้นไปนะคะ หนูก็ไม่รู้กี่ต้นนะคะ ไม่อยากแหวกให้เขา อ่า เสียทรงนะคะ สวยดี แล้วก็สุนทรภู่หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็บอนกาบอีกหนึ่งต้น เซตที่ยี่สิบแปดค่ะ วันนี้ก็มีมาทั้งหมดยี่สิบแปดเซตนะคะ ใครสนใจเซตไหนสั่งได้เลยนะคะ แบบโอนร้อยแปดเก้านะคะ แบบปลายทางสองร้อยบาทนะคะ สนใจเซตไหนโทรมาสั่งได้เลย ถ้าแอดไลน์แล้วหนูตอบช้านะคะ โทรมาก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไลน์มันไม่ค่อยขึ้นนะคะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่มีไลน์นะคะ ไม่มีไลน์หนู ก็คือยังไม่เคยเป็นเพื่อนกันในไลน์นะคะ หรือว่าเฟซสานิตบุญคุ้มก็ได้นะคะ แต่โทรมาค่ะจะชัวร์กว่านะคะ เพราะว่าหนูรอรับโทรศัพท์อยู่นะคะ เพราะว่ามีคนรับโทรศัพท์ตลอดค่ะ บางทีแม่รับพ่อรับอย่างเงี้ยค่ะ สั่งไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกไม้จะมีมาแบ่งบ่อยๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ